เอาเมียนมาเอาหยับไป
สาวมาสุดเลย
เอาวะ
หนักซื้อ
เป็นสาวงามอยู่บ่
เวลาคัดมันจะว่าเลยจะไปน้ำลายส่ง
กราบทักทายสบายดีผมพี่น้องที่เบิร์ดสุขุสุขพี่น้องสมองส่วนมาจะเป็นหัวเราไทย
ยังมีเขา
ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ไป
สบาย
ให้ดินย่างดีกว่า
เออเขานั่งในกล้องค่ะ
อ้าว
เด้อเด้อปลาลูกชิ้นนะนี่นะเห็ดอันนั้น
แกงจืด
เอายังหน่อยเพราะว่าปั่นบักใหญ่ไปไหมฮะ
แกงจืดมือ เอาปั้นเพิ่นเบิ่งซื่อ
เออเขียนปั่นใหญ่ๆทำงานใช่ดอก
นวดนวดนวดไปเนี่ยนวด
นี่บริอันนั้น
ดีนี่
เห็นน้อยอยู่บ่แดง
จอกยางเขาเบิดแล้ว
เห็นอยู่บ่
เห็น งามอยู่บ่
เบิดแล้วจอกยางจอก
สาวงามประจำหมู่บ้าน
งานอยู่บ่
จอกยางบ่จักจอกไปใช้ได้เด้
อยากไปกินเบียร์อยากไปอันมาเชโนมาได้เด้อค่ะก็ขี่เด้อ
ตกลำ
เอา
โสดวะเนี่ย
โสด
อย่าแล่นไปทางเด้อ
แรกอะไรบางทีค่ะ
เออลูกเต่าเราดากนี่กันเนาะ
คืออัพเอาห้องใส่
เย็นยังว่าทำจริงมา
ที่มาส่งที่ส่งนอกผัดสิมา
เย็นได้เพราะว่า เออ
เอา
หมู่เขาหลาย เขาหยุดงานก่อน
แล้ว
อ่ะ
พอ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 
ส่งไป ส่งไป
นะได้ที่มัง
เชื่อเฮานี่นะเห็นบ่เป็นนัว
อ้วน
ตื้อตื้อตื้อ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ยังโอติน กาแฟนมบ่ โอตินกาแฟนมโอตินกาแฟนม
อะไร
แม่ค่ะค่ะสบายดีเนี่ยที่แม่เอ้ยเขากำลังถ่ายวิดีโอ
เย็นอะไรเนาะ
เอาแพ็คกินกับ ของใคร
เอามามาพี่มาพี่
ของแถว
นี่เนี่ยโอตินบ่โอตินบ่แมว
เออพ่อเนี่ยพ่อน่ะ โอ้เย็นอะไร
กาแฟนม
อยู่เชโน่นี่หนาวหนาวนะตุบางกอก
กินบ่
ระวังของไปเอ้ย
เอ้ยบางกอกเอาไม่ได้หูอะไร
เชโนหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
ป้ามีนะถิ่นลงเลยเลย มันไปสอนไปแล้ว
ไปแล้วบ่แล้ว
เอา
เอาแล้วกล่องมีมากอกกัน
เรื่องกับวันนี้มัน
ใส่แม่
ตั้มแบบบ้านนอก
ด้วย
กูตั้มแบบบ่ใส่เสื้อมันตรงละ
เป็นแหกแล้ว
วันนี้ได้ปั้นบ่กัน
เรามากอกใหญ่แน่บ่เห็นคนกอก
พ่อแล้วบ่
ลาบอกเฮ้ย
ข้าวเย็นก่อนเลย
ฉันเรามันเผา
เย็นเนาะ
เย็นแห้งที่ห้อง บ้านเฮาแห้งหนาวไปเจออัน
มันหลุดลงเลยเด้
เอา
สิ่งเย็น
เออล้างแบบนั้นแหละเออเย็นเลย
หนาวเขา เย็นหนาวบ้านเฮา
ออกไป ระวังนำหมากถึงหัวเจ้าเด้อ
เด้อมาปั้นลูกชิ้นกัน
โอ้ยมาเรียกสมมือ
มืออื่นมาเดียวนี้
ดองเซโนเด้อดองอ่ะเด้อ ดองดาดาเด้อเซโนเด้อ
อันบ่เฮ็ดไว้น้ำเตยางค่ะบาดเดียว
บ่เห็นหน้า
ขายออกแล้วเด้อคนหนึ่งเด้อ
อ่ะ
ไปเบิ้ง
อ่า
กูญาติ
ใครจะมาตั้งหนากูเนาะ
โอ้คือหอดผัวเดี๋ยวบาด
อื่นบ้านเฮาสิมีงาน
อยู่คนเดียวสองมือแล้วผัว
มันอยู่กับมือบ่ เว้าคือมานั่งก็หมุนทอดหัว
เบี้ยร้อยซาวลางพ่ออยู่เนาะ
เอออย่างธรรมดาบ่เบิดดอก เพราะว่ามันนายดอก
พ่อก็เก็บทันบ่พ่อก็ลงทัน
เดี๋ยวเสือเขียวพากินเบียร์ยังเห็นเฉยเติดอยู่ บอกกินเลยเด้อกินกาแฟนมเลย ผ่านเด้อ แม่งเด้อบอกกินเลยเบียร์
เอาใช้ถุงยางแล้ว
ด่าอุ้มไปเลย
เออแล้วมี
ไม่เอาหักอ้วนเลยว่ะ
ไม่ได้บายนะเมื่อย
แต่ว่าบริเวณใหญ่ใช่ป่ะ
กินกาแฟนมมาปุกเบียร์เจ้าเอาลงลวกมันแตกไหน
มาราธอนนี่แหละมันเมือนอนมันบ่ยอมนอน
ปั้นเลยลวกเลยแล้วเขาแช่ไว้ จึงบ่ยาก
ปั้นเอาลงน้ำ
ใหญ่
ใครก็ส่งบ่เห็นนะเห็นแต่
นี่ละว่ะน้อยโพใหญ่โพ
กับไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กนอนอยู่ในห้อง
เคยเห็นเลย
นั่งนั่งนี่แหละ
มือลำบากนะ คุยกันลำบากนะ
โอ้
แกงจืดไหน
แกงจืด
แกงจืดไหน
ซ้ำนั่นเลย
เพราะเขาตักของข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง
เนี่ย
ได้ปลาเข่าค่ะ
เอามามาเข่าค่ะไปเอามา
ลอยอันพระเขาให้ได้ใบเอ้ยหัน
ใหญ่เนาะ
เอาตั้งหาให้มันปั้นหาเอา ได้สั่ง
ผู้ลวกก็ลวกใช่เลยจ่อยนะ
ยังบริโภค
ใช้ได้ใช้ได้
นอนได้
มาคนละผ่า
แต่ว่านี่มันเป็นควันแหละ
เอาไปอ่อน สำนันแล้วไฟสำนันแล้ว
เมา
แน่นเด้อ
เอาเอาเลยผมเห็นมันแตกนะเท่ามันยังแตก
มัน
ปั้นไฟแห้งเป่าแล้วมันแตกด้วย เอาบนบ่น้ำขวดจะเอาลงแมว
ได้ออกไปนะ
ยิงออกมากิน
โทษครับโทษเลยมันแน่ใจ
นวดนวดนวดอันนั้นแล้วก็เอาใส่ถุงยางบีบปัด
เออบีบปัดบีบปัดได้
ที่มันบ่หมุนแล้ว
ปั้นปัดได้แมว
มันมุน
มันเลยมันแตกได้แมว
เออ
มันสิ้นบ่ได้แล้ว
มัน
สิ้นแบบเออมันได้มันได้มันแล้วใส่ถุงยางออก
ประเภท
นั่นอะไร
แพทมันก็ลูกมือมาสอน
เฮ็ดใหญ่นะเนี่ย เงินเฮ็ดใหญ่ก็สักเขาใบพอดีอันน้อยโพด
สงสัยแพทแล้วสิได้เป็นนั่นเจ้ามืออื่น
มือกันใหญ่กันเนาะ
น้าว่าลวกลวกแล้วมันพูดแล้ว
บ่
น้ำแล้วไว้ น้ำเอาไว้
เมื่อเราไว้
เอาตั้งไป เอาตั้งไปข้างนั่งนะ
เอาไม่ว่าเอานี่
เมื่อยเด้เนาะ เอานี่
เนาะ ลองบ่เด้อ เอามือลอง
เอานี่ แอนเอานี่ เออ เอามือเฮา ใส่ถุงมือปั้นคักกว่า
เออ เอามือคักกว่าเด้
มันใหญ่โพด
เออ คักก่อนเด้อ มือเด้อนี่
มันบ่ฮู้จักนะ
ก็ไม่เอาตั้งเขาเนี่ย ต้องกดแล้ว
มือคักกว่าเด้อ แม่เด้อ เอาอ้อโลด
กดแขน
เล็บโป้เด้อ
ปั้นงามๆ เนี่ย พวกคือคนดีกว่า ปั้นนะ คือคนขี้เหล้าเนาะ คือคนเซสุดเซ
ตาย มันว่ามันจับกินใส่น้ำหลายแล้วมันหลดแท้
ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง
ตั้งกล้อง กด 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 กดไปเบื้องนั้น
มาจะจอบมาทางนี้ ตรงหลังจะหัน
มา มา มา
พอ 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 ได้จอบค่ะ จะมันเย็นเลย อันนี้บ่มีคนอยู่เลยได้ ไปได้
มือบ่
มือแล้วมันถนัดกว่า เอาอันนั้นแล้วมันจับยาก
มือเด้อพี่น้อง
ลาวว่าบ่ได้ซอย
ยังก็บ่ทำมือ
บดเอาวะ บดเอา
บดเอา ลาวว่าบดเอา
เออ จะยำฮะ
เออ
เออ บดอ่ะ มันแดงๆ ค่ะ มันแซ่บ
มาแล้วแม่ มาแล้วแม่
ไหน
แผนกลวก
โอ้ย ให้นั่งเว้าแน่
อยากได้กับเพนม
เอาอยากมาเฮ็ดกิน อยากเลย
เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจับ อย่าเพิ่งจับ
โอ้ย เฮ็ดกับเพนมไป
นี่ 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 คนบ่เห็น
เฮ็ดหยัง เฮ็ดแต่งหน้ามาได้
บ่ ก็สิไปนั่งอยู่
เฮ็ดจางๆ ให้กินไปเด้อ
นี่ตื่นมาเท่านั้นแหละเอ้ย
มันได้กินหลายเจ้าเราบ่กิน มันกินอ่อน
กินลูก
ใส่ลูก
ใหญ่น้อย
ฮะ
เดี๋ยวเป็นแถว
เลยคันเห็ดใหญ่เกิน
จ้อยเมื่อไหร่จ้อย ทำนี่ก็ได้แล้วเนาะ
จ้อยเมื่อไหร่จ้อย มาไม่เท่าเจ้า
ทำนี่ก็ได้ นี่ นี่ นี่
เอามาเบิดฮะ
ได้แล้ว แน่นอนยิบเรื่องกันเยอะหน่อย
ใครเนี่ยอยากกับพี่นม เจ้าบอก
อยากเคยกันกินตัวไหน กินไก่อะไร กินได้
อันนี้เราขอบายเด้อ
เป็นหยัง
เป็นอยู่ลืม มันเป็นกระปุกเป็นกระปุกนี่
เป็นหยัง
มันอยากปั้น
ไข่ไปยิบลูกเลย ไปเห็น
ตัวนี้มันน้อย
เบลใครจะเอาเสื้อแขนยาวมาแดดหนาวเลย
เออ แล้วไหน
มันใหญ่เกินได้เลย
มาเด้ ใหญ่เกินอย่างซ้ำนี่แหละ ซ้ำไข่เป็ดไข่ไก่นี่แหละ ไข่เป็ดกับไข่ไก่ บ่ เราไม่ได้พาป่วย
พี่น้อง
สบายดีเด้อ
มาปั้นลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย มักใหญ่มักน้อยก็ปั้นเอา
เจ้าบ้านเฮาสิมี
เส้นกระเปียกหมดแล้ว
เลย
เส้นกระเปียกหมดแล้ว ไม่จะไปซื้อ
ปั้นเฮ็ดอันแกงจืดนะพี่น้อง ไป เฮาสิเข้าไปเบิ่งทางในก่อนเด้อ อันนี้เขียบหมูมันสิแตกใส่ตา นำ ไป เข้าไปเบิ่งพาข้าวพาขวัญทางในเพิ่นว่าเป็นแนวใด มีแต่ผู้สาวงามๆ มีแต่สาวงามๆ
กูเบื่อเด้
ผู้สาวพี่น้องเอ้ย สนใจผู้ใดกะ
โสดคือเก่า
จ้า
เออ
มีแต่คนเฮ็ดพาขวัญ มีแต่คนงามๆ พี่น้องเอ้ย ผู้สาว สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ เบิดสู่ทุกคน สบายดีจ้า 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 สบายดีเด้อ ทางนี้ โอ้ มีแต่ผู้สาวงามๆ สาวกรุงเทพก็มาเลยพี่น้องเอ้ย โสดบ่นะ โสดบ่ โสดบ่ เปิดใจบ่ เปิดใจบ่นะ เปิดใจบ่ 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 ต้องการคนดูแลบ่
ดูแลต่างประเทศนะ
มือใหม่เว้ย กดจะมาไหน กดจะบอก
ไอ้ด้าบอกว่าต่างประเทศนะ
พี่น้อง พาขวัญงามงาม เดี๋ยวสิไปเบิ่งพาขวัญกันเด้อ ไปกัน ไปเบิ่งขันหมากก่อน ไปนี่เด้อ
ข่อยบ่ได้เว้ากะอย่า แต่ว่าข่อย
บ่ งามเลยพี่น้อง
น้องพี่เลยเด้อ
อะไร เฮ็ดมาก่อนเด้อ อาบน้ำ เฮ็ดมาหาอะไรเลย
ถ้าไผต้องการเฮ็ดพาขวัญงามๆ พี่น้องเนาะ นี่เด้อ เบิ่งหน้าไว้เด้อ สนใจติดต่อได้พี่น้อง ราคาย่อมเยา ย่อมเยา งามเลยพี่น้องเอ้ย สาวเสื้อขาวนี่ก็ปิดหลังใส่แล้ว สาวเสื้อขาวนี่ พี่น้องเอ้ย เราฮอกะสาวขึ้นใหม่ เราบ่กล้าเข้ากล้อง
กล้องนะ
หากันเฮียนเลย
สบายดี
หลบเลยเฮ้ย ไม่อีโมดให้กล้องหลบไหม
ปวดเหนียว ปวดเหนียวให้จะออก
เฮ็ดแบบสงสารเว้ย
ฝากถ่ายมืออื่นซะเฮ้ย แต่ระบบมืออื่น
หมดสภาพแล้วมื้ออื่นนะ อันนี้เป็นภาษาอยู่ในนะพี่น้องเนาะ ผู้สาวเฮ็ดพาขวัญพี่น้องเอ้ย อันนี้หมู่กันเองพี่น้อง เฮ็ดเป็นหมู่กัน เฮ็ดช่วยกัน
เป็นคลื่น
มาโตยังตัวนอนบ่นี่ตัวด้วงบ่
เห็ดทาอีกเห็ดทาบ้า ตัวนอนมา
ไอ้เราสาวเนาะ ฝากติดตามช่องสาวแพงเซโนนี่เด้อ
เด้อถ้าอยากเห็นผู้สาวนี่หลายๆมาเบิ่งช่องสาวแพงเด้อโสดเบิดไกลนะบ่โสด
ใส่ไม้ เอาไม้มาได้
เบิ่งวิธีเฮ็ดผักขวัญนะพี่น้องงามงามอันนี้ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ยังเห็นว่ารูปร่างเป็นงาม
เวลานี้เลยนะเห็ดหลายๆเอา
จุข่อยลาการพนันมาเศร้าหลีมาแล้ว เลิกลาการพนันหมดแล้ว
หายไปซีได้ดิ
เล่นแต่ยา
เอาดอกไม้ดอกไม้ เบิดเลย
จับไว้ จับไว้มัดไว้
เอาใส่ถุงไว้บ่ตัวนี้
ให้ดื้อ
นี่เอาใส่ถุงไว้อ่ะเอาใส่ถุงไว้ กันมาวินเดี๋ยว อันนี้เป็น ยังบ่ได้แล้วนี่มันถ้าเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องมันยังบ่ได้เป็นรูปเป็นร่าง
ข้างในนี่มันนอกนะ
บ่ได้บ่มีใครว่าน้ำกระจมคนเดียวแล้วเนาะเออเมื่อว่าน้องใครแน่ว่าน้องใครแน่
เปิดใจดูหมดหมดเลยนะ เปิดใจดู
ครับแต่ผู้บ่าวต่างประเทศบ่เนี่ย
เพชรน้อง เพชรน้องหมดเพชรดูไบ
อันนี้อยู่ในเกม
บาทเพชรตาโตนั่นไหนนั่นไหนนั่นหมดให้พอดีเลย
เหงาหนาเครื่องหนานี่จะเลย
มีแต่ผู้สาวนะพี่น้องเว้าหยอกเว้าหัวกันพี่น้องเอ้ย
แล้วหูอยู่เหงาหนาต้องโบก
หมดเลยอินปีผลนะหมด
แล้วก็แต่งมึงหัน ตะลวนแล้วก็ถือด่าหัว
มาเลยพอ
เมื่อกี้มีของค่ะ
ขนมสวย
อย่างนี้
ตาโต
อันนี้ได้สาวโสดบ่นี่
โสด
ใส่พอ
การมาเป็นกับเป็นการมาเป็น
เห็นยังเป็นแน่
พาขวัญกับเป็น
โดย
ทุกอย่าง
เป็นเบิร์ด
ลูกติดแบบได้บ่นี่ลูกติด
เลยลูกเพิ่นนะเพื่อนเนาะไผหับเลี้ยง
หนูเลี้ยงหมาได้
สาวงามพร้อมลูกติด
เลี้ยงลูก
บ่ให้ไปบ่ให้ไป
น่าจะสาว
น้องพี่น้องเจ้าสาวเด้อนี่เด้อ ตอนกลางคืนเนี่ยกลางเว้นเดี๋ยวมา
มือข่อยจะงาม
นี่เด้อ สั่งแปลงร่างให้พี่น้อง สั่งแปลงร่าง เฮ็ดเป็นเบิดอันนี้นะ ทั้งแต่งหน้า ทั้งเฮ็ดคันหมากเบง เฮ็ดเป็นทุกอย่าง
โสด
โสด โสดเด้อ โสดเด้อ โสดได้ เปิดใจบ่ เปิดใจบ่
เปิดใจ
ป๊อบกล้องก็ได้กูไอ้กล้อง
ตาย
เอายังบ่ได้เด็กไหน
สิตีกันเลย เสื้อดำก็โสดเด้อพี่น้อง เสื้อดำทางหลังนี่ เสื้อขาวก็โสด บอกไป สินำไปบ่ สิไปไส สินำไปนี่ นำไปก็ เอาอยู่ในฮ้อนเนาะ ไปกินน้ำ เออ ไปเบิ่งเขา ยัง กินบ่ มันบ่ได้ง่ายนะ สมราคาแล้วนี่กะ เพื่อสิแล้ว เพื่อต้องพิถีพิถัน ต้องปานนี้อะไรได้ หยิบใบตงใบตอง
ติดต่อมา
นะ งานหน้า งานหน้า อีเออ ซานซื่อ อูลิ่ว ซีป้า จิ๋วซื่อ เป็นสไตล์ก่อน เด็กโรงเรียนจีนมาก่อนจ้า เด็ก จีนอหลีแหละ แต่เราซื้อเหล่งผู้ จีนดึกดำบรรพ์ผู้ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ เอายังสิเฮ็ดอันนั้นอยู่ใส่ก่อน ไปก่อนเจ้านี่ ไปเด้อ อ้าว ดาราสาวไปใส่เลย ดาราสาว
อ๋อ ขี้แกะนี่น้องนะ
พี่น้อง
เออ เขาเข้าโรงงาน ขี้แกะ
กินแน่
แล้ว เมียมัน
พี่น้องตามกว่ามันเนี่ย
พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้แล้วนะพี่น้อง ลูกซีนจ้ะ พี่น้อง สาวแพงก็สิขอปิดคลิปแล้วนะพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอมกขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC นะพี่น้อง ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสาวแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปก่อน คลิปอ่อนคลิปนี้ เจอกันในคลิปหน้าไป สบายดีเด้อ บ่สู่ทุกคน สบายดี